กอแก้วพิกุลทอง บอกต่อไปอีกว่ายังถูกศาลฎีกาพิพากษาให้การที่กรมสรรพากรเรียกเก็บภาษีการขายหุ้นชินคอร์ป 17,600 ล้านบาท ทั้งที่ศาลภาษีชั้นต้นและศาลอุทธรณ์พิพากษาให้ถอนการประเมิน ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ยึดไปแล้ว 46,000 ล้านเมื่อปลายเดือนกุมภาพันธ์ปี 53 ด้วยคำสั่งของศาลฎีกานักการเมือง กอแก้วบอกว่าการกระทำต่อคุณทักษิณถูกมองว่ามาแบบซีรีส์ที่มีการจัดวางขัดต่ออารมณ์และความรู้สึกของคนทั่วไปเป็นอย่างมาก ท่านผู้ชมครับ แนวหน้ามั่นคงตรงไปตรงมา ไม่สนับสนุนให้เราเป็นประชากรที่โง่งม โง่งั่งและงี่เง่า เราจึงจะต้องทำให้ท่านผู้ชมแนวหน้าเข้าใจเรื่องนี้ 1. ปี 53 ที่ก่อแก้วอ้างถึงว่าทักษิณถูกยึดทรัพย์ 46,000 ล้าน ถูกยึดครับ เพราะเป็นเงินที่ไม่สามารถแจกแจงว่าได้มาอย่างไร เราเรียกว่าร่ำรวยผิดปกติ ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองต้องชี้แจงที่มาของเงินที่งอกเงยขึ้นได้ทุกบาททุกสตางค์ นี่คือหลักการความสุจริต ทรัพย์ใดที่ชี้แจงไม่ได้ต้องตกเป็นของแผ่นดิน เพราะคุณเป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองอยู่ๆคุณก็ร่ำรวยขึ้นมามหาศาลแล้วคุณชี้แจงไม่ได้ว่า มันรวยขึ้นมาจากอะไรวิธีการที่ได้ทรัพย์เหล่านี้มาสุจริตหรือทุจริต หลักการคือยึดเป็นของแผ่นดินครับ เราเรียกคดีนั้นว่าคดีร่ำรวยผิดปกติ ทรัพย์สินส่วนใดที่แจกแจงได้เขาคืนให้ เพราะถือว่าคุณอธิบายการได้มาซึ่งทรัพย์สินเหล่านั้นได้ ทรัพย์สินใดที่ชี้แจงไม่ได้อยู่ในสมมุติฐานว่าได้มาโดยมิชอบยึดเป็นของแผ่นดินเพราะคุณใช้อำนาจแผ่นดินระหว่างนั้นแล้วอยู่ๆคุณก็รวยขึ้นแล้วคุณอธิบายไม่ได้ว่าเงินมาจากไหน เขาก็ยึด เราเรียกว่าการร่ำรวยผิดปกติ สิ่งที่ก่อแก้วทำกับคนเนี่ยไม่ได้ให้ความรู้คนไม่ได้ให้สติคน แต่กำลังครอบงำคนและกระตุกอารมณ์คน บ้านเมืองอยู่กันด้วยอารมณ์ไม่ได้ครับต้องอยู่ด้วยสติ สติต้องมาคู่กับปัญญา อธิบายได้แล้วว่าทักษิณร่ำรวยผิดปกติไม่สามารถแจกแจงทรัพย์ที่เพิ่มขึ้นได้ว่าได้มาโดยสุจริตก็ยึดตกเป็นของแผ่นดินก็แค่นั้น นั่นคือก้อนแรก 46,000 ล้าน ในเวลาต่อมานะ ศาลก็ตัดสินอีกว่าทักษิณซุกหุ้น หุ้นชินคอร์ปเดิมไปใส่ในชื่อคนใช้แม่ครัวคนสวนคนขับรถ พอลูกแม่งนิบรรลุนิตินะ บรรลุอะไรนะนิติภาวะใช่ไหม ย้ายจากชื่อคนใช้ขี้ข้าบริวารมาใส่ในชื่อลูก ลูกคนโตชื่อโอ๊กลูกคนกลางชื่อเอม ส่วนคุณนายอุ๊งอิ๊งก็ยังไม่บรรลุก็ยังไม่ได้ใส่ชื่อนาง วันหนึ่งก็ขายหุ้นชินคอร์ปให้เทมาเซกสิงคโปร์ กระบวนการขายก็ยึกยักยึกยักเพื่อจะเลี่ยงภาษี การขายหุ้นให้เทมาเซกโดยไม่เสียภาษีจึงกลายเป็นคดีขึ้นมา สรรพากรจะเรียกเก็บภาษีเงินได้จากโอ๊กและเอม 17,629 ล้าน โอ๊กกับเอมบอกว่าเฮ้ยไปเก็บจากพ่อกูเด้ พ่อกูชื่อทักษิณชินวัตรก็ศาลตัดสินแล้วว่าพ่อกูซุกหุ้นพ่อกูเลี่ยงภาษีและหุ้นชินคอร์ปศาลบอกว่าเป็นของทักษิณมาเก็บอะไรกับกูสองคนพี่น้องไปเก็บกับพ่อกูเด้ นี่ไงมันจึงเป็นที่มาของเรื่องนี้ เมื่อสรรพากรจะเก็บตังโอ๊กกับเอมต่อสู้ว่าคนที่ต้องเสียภาษีชื่อทักษิณชินวัตรจ้า ไม่ใช่พานทองแท้ชินวัตรไม่ใช่พินทองทาชินวัตร ไปเก็บกับพ่อกู พ่อมันหนีอยู่ไงตอนนั้น อยู่ต่างประเทศโน้น ก็เนี่ยพอมันกลับมาเขาก็ตามเก็บ รวบรัดตัดความก็มีแค่นี้มันจะมีเรื่อง สั้นๆยุกยิกยุกยิกรายทางเช่น ศาลภาษีอากรกลางนะพอสรรพากรเรียกเก็บไอโอ๊กกับเอมนะไปสู้ที่ศาลภาษีอากรกลาง ยกที่หนึ่งศาลภาษีอากรกลางให้โอ๊กเอมชนะ เชิงเทคนิคนะจ๊ะ เพราะว่า ไปเรียกเก็บเขาโดยไม่ออกหมาย กรมสรรพากรไม่อุทธรณ์ คดีที่งอกตามมาคือเบญจาหลุยเจริญกับพวกในกรมสรรพากรติดคุกจ้ะ ฐานช่วยให้โอ๊กเอมไม่ต้องเสียภาษี คุณเห็นความฉ้อฉลรายทางไหม เนี่ยคือกระบวนการแบบทักษิณ จากนั้นก็สู้กันต่อในศาลอุทธรณ์เป็นศาลภาษีอากรกลางในชั้นอุทธรณ์ อุทธรณ์ยืนตามศาลชั้นต้น ล่าสุดฎีกาบอกว่ากลับ ไม่ใช่เลยแบบชั้นต้นและชั้นอุทธรณ์ เรื่องเทคนิคทางกฎหมายออกหมายไม่ออกหมายไม่ใช่ประเด็น ประเด็นคือการหลบเลี่ยงภาษีอย่างมีเจตนา ซึ่งคุณวัดติงสมิตร อดีตผู้พิพากษาอาวุโสในศาลฎีกาอดีตประธานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนอธิบายชัดเลยครับ บอกว่าเดิมกรมสรรพากรประเมินเรียกเก็บภาษี 17,000 ล้านเอาเลขกลมๆนะ จากพานทองแท้และพินทองทา ลูกสองคนสู้ว่าคนที่ต้องเสียภาษีคือทักษิณเพราะทักษิณถูกศาลพิสูจน์แล้วว่าเป็นเจ้าของหุ้นและได้รับประโยชน์ที่แท้จริง ศาลภาษีอากรกลางพิพากษาให้โอ๊กกะเอมชนะคดี แล้วกรมสรรพากรไม่อุทธรณ์ไม่ยอมออกหมายเรียกไม่ประเมินภาษีจากทักษิณ จนในที่สุดเบญจาหลุยเจริญติดคุก ปี 60 ที่ผ่านมาคดีกำลังจะหมดอายุความ ลุงตู่ครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแจ้งให้สรรพากรไปประเมินภาษีกับทักษิณตามคำแนะนำของสตง.สรรพากรจึงประเมินภาษี 17,629.58 ล้านบาทและจะเรียกเก็บจากทักษิณ ทักษิณจึงฟ้องสรรพากรกับคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์ต่อศาลภาษีอากรกลาง ว่าไปเพิกถอนคำสั่งนั้นซะ อ้างว่าสรรพากรไม่ได้ออกหมายเรียกตนก่อนที่จะมีการประเมินภาษีการประเมินภาษีจึงทำไม่ได้เรียกเก็บไม่ได้ ศาลภาษีอากรกลาง ชั้นต้นยก ชั้นอุทธรณ์ยืน ชั้นฎีกานี่สิครับ ชั้นฎีกาเห็นว่าการที่ทักษิณปกปิดการถือหุ้นชินคอร์ป ให้บุคคลอื่นรวมถึงพานทองแท้และพินทองทาถือหุ้นแทน เจตนาก็คือจะเข้ารับตำแหน่งทางการเมืองที่กฎหมายห้ามไม่ให้ถือหุ้นชินคอร์ปได้ เพราะฉะนั้น เราเห็นเจตนาของทักษิณชินวัตรชัดเจนเลยว่า ต้องการหลีกเลี่ยงภาษี พร้อมๆกับต้องการดำรงตำแหน่งทางการเมือง ศาลฎีกาเห็นว่าทักษิณปกปิดการถือหุ้นชินคอร์ป เอานอมินีมาถือแทนเพราะประสงค์ที่จะเข้ารับตำแหน่งทางการเมือง เจตนาของธุรกรรมดังกล่าว มีสองเจตนา เจตนาแรกต้องการดำรงตำแหน่งทางการเมืองและหลีกเลี่ยงข้อกฎหมาย เจตนาที่สองประสงค์จะไม่จ่ายภาษีอากร จากการขายหุ้น อย่างถูกต้อง ศาลฎีกาจึงระบุว่าธุรกรรมที่ทำขึ้น เป็นการอันมิชอบด้วยกฎหมายอย่างร้ายแรง จึงสั่งให้สรรพากร เรียกเก็บภาษี 17,000 ล้านพร้อมเบี้ยปรับและเงินเพิ่ม จากทักษิณชินวัตรครับ สังเกตไหมว่าก่อแก้วไม่พูดประเด็นข้อกฎหมายเลยครับ เพราะถ้าพูดประเด็นข้อกฎหมายจะเห็นความบัดซบ ของคนชื่อทักษิณชินวัตร ชัดเจน คนก็รู้สิวะ ว่านายมันชั่ว ก่อแก้วได้เป็นลูกน้องที่ดีแต่ไม่ใช่พลเมืองที่ดีของประเทศ เป็นลูกน้องที่ดีของทักษิณ ก่อแก้วจึงกระตุกอารมณ์คนว่าโอ๊ยทักษิณถูกกระทำอีกแล้วถูกกลั่นแกล้งอีกแล้วเป็นแผนการไม่ให้ได้ออกจากคุก ท่านผู้ชมครับ ก่อแก้วจะพูดอะไรก็เรื่องของก่อแก้ว แต่สิ่งที่ประชาชนคนไทยต้องเห็นคือทักษิณโกง โกงแล้วโกงเล่าโกงแล้วโกงเล่า และบัดนี้ศาลสั่ง ให้จ่ายภาษีซะ เป็นหน้าที่ของกรมสรรพากร จะต้องไปเรียกเก็บ ละวรนแสงสนิทให้สัมภาษณ์เรียบร้อยแล้วว่าขั้นตอนต่อไปคืออัยการสูงสุดต้องไปสืบทรัพย์ทักษิณ และดำเนินการยึดทรัพย์ให้ได้ตามจำนวนที่ศาลเรียกเก็บ แล้วเดี๋ยวกรมสรรพากรจะค่อยๆดำเนินการตามขั้นตอนให้มันไล่มาตั้งแต่อัยการสูงสุดสืบทรัพย์ก่อน นะครับสืบทรัพย์แล้วให้กรมบังคับคดีไปยึดอายัดทรัพย์และสรรพากรก็ไปเอามาขายทอดตลาดจนกว่าจะได้ 17,000 ล้าน ตามที่จะต้องยึดมา เรื่องก็เป็นอย่างนี้เช่นนั้น